สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเมียฝรั่งบ้านนอกค่ะมื้อนี้นางก็มานั่งรอรถไฟค่ะ มานั่งรอรถไฟไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ โอ้ยมื้อวานนี้เฮ็ดงานม่วนอยู่ค่ะ ก็เมื่อยอยู่นั่นล่ะ แต่ก็แต่ก็ม่วน <laughs> เสาร์อาทิตย์บ่ค่อยได้ห้องหลายดอกค่ะ ได้ประมาณสิบ เมื่อวานนี้ก็ได้สิบ สิบเก้าห้อง เออ เมื่อวานได้สิบเก้าห้องเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีห้อง stay over อยู่อะนะ แบบว่าทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าลูกค้าเขายังอยู่ต่ออิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเนาะค่ะ เมื่อวานนี้พอเลิกงานแล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็มารับเอาอยู่ อ่า อยู่กุ อ่า บ่แม่น อิหยังวะ มารับเอาอยู่โรงแรม พ่อใหญ่เพิ่นกลับมาจากแคมปิงพอดีค่ะ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดราชการของนอร์เวย์เนาะค่ะ อีนางก็จำบ่ได้แล้วมัน มันเป็นวันอิหยังเนาะค่ะเนาะ อัน <sighs> ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเด้อค่ะเด้อ อีนางช่วงนี้บ่ค่อยว่างพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เนาะค่ะ ว่างเฮ็ด อ่า อัดคลิปนิดๆหน่อยๆ อ่า จะ จะตัดคลิปก็บ่มีเวลาอีกแล้วพี่น้องค่ะ อีนางขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเด้อค่ะเด้อ อันอีนางอาจจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์ใน อ่า ใน ในคอมเมนต์พิมพ์ตอบเข้าไป แต่อีนางก็ตอบคอมเมนต์อยู่ อ่า คลิปนี้เนาะ แล้วกันเนาะค่ะเนาะ อันแชร์ประสบการณ์การสอบว่าติสอบ สอบบ่ยากค่ะ สอบบ่ยาก สำหรับอีนางเพิ่งได้เรียนแค่ แค่บ่กี่เดือนก็จริง แล้วก็สอบ เพราะว่าครูเห็นถึงความสามารถของเรา แล้วอีกอย่างครูเห็นว่าอีนางน่ะเฮ็ดงานแล้ว มีงานเฮ็ดแล้วจั่งซี้นะ คือต้องบอกอย่างงี้ก่อนว่าการที่ การที่อีนางเรียนภาษา ภาษานอร์เวย์เนี่ย ภาษา Norsk เนี่ย คันว่าจ่ายเงินเรียนเองน่ะมันแพงมากเลยนะพี่น้องคะ มันแพงมาก อีนางเคยจ่ายเงินเรียนเองอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่อีนางมา อ่า มานอร์เวย์ด้วยวีซาท่องเที่ยว มากับพ่อใหญ่เนี่ยด้วยวีซาท่องเที่ยว พ่อใหญ่เพิ่นจ่ายเงินให้เรียนก่อน เพราะว่าเพิ่นอยากให้ได้แบบว่าขั้นพื้นฐานก่อน เพราะว่าภาษาอังกฤษอีนางบ่ได้ ผู้ใดที่ได้ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วมาเรียนภาษานอร์เวย์มันจะง่าย เพราะว่ามัน มันบ่ค่อยแตกต่างกันน่ะพี่น้อง บางคำมันก็ใช้คำเดียวกัน มันจะง่ายสำหรับคนที่เป็นภาษาอังกฤษมาแล้ว แต่สำหรับอีนางก็คือบ่เป็นภาษาอังกฤษเลย โง่ โง่ภาษาอังกฤษเลย แล้วก็มาเริ่มเรียนเริ่มต้นภาษานอร์เวย์นี่คือปวดหัวมากพี่น้อง ปวดหัวมาก โอ้โฮ อะไรวะเนี่ย นั่งเรียนอยู่ในห้องแรกแรกที่ว่าเรียนครั้งแรกเลยภาษานอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ แล้วเพื่อนร่วมห้องก็จะมีแต่แบบว่าโซนยุโรปน่ะพี่น้อง เขาได้ภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ แล้วอีนางแบบว่า โอ้โฮ อะไรวะเนี่ย นั่งงงงอยู่ในดงอะไรก็ไม่รู้พี่น้อง เออ อีหลีเดะมันยาก มันกดดันอิ เราอีหลีเดะตอนเรียนภาษานอร์เวย์ครั้งแรกน่ะ อีนางจำบรรยากาศได้ดีเนาะค่ะเนาะ อีนางเริ่มเรียนเหมือนว่าเด็กน้อยเริ่มเรียนกอไก่ขอไข่นั่นล่ะพี่น้อง เออ ตอนนั้น ตอนนั้นจ่ายเงินเรียนเองกี่ชั่วโมงวะ สี่สิบกว่าชั่วโมง ห้าพันเก้าพี่น้อง ตีไปหกพันเลย ตีไปหกพันโครนเลย หกพันโครนนะคะ แล้วพ่อใหญ่เพิ่นจ่ายให้เรียนสองคอร์ส สองคอร์สก็คือ อ่า ในอยู่ในระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง นี่ล่ะพี่น้อง ตอนนั้นที่นางเรียนเล่ม เล่มหนึ่ง ก็คือหนังสือเล่มหนึ่งอะที่เรา เราซื้อเองเลยนะ หนังสือน่ะ ทั้งหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัด เล่มละห้าร้อยกว่าโครน สองเล่มก็พันกว่าโครนแล้วพี่น้อง ทั้งแบบ ทั้งหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัด ตอนน่ะ ตอนนั้นอีนางเรียนอยู่ใน อ่า บาราเกน อ่า ของ อ่า หลักสูตร กูอีน็อกซ์นะพี่น้อง กูอีน็อกซ์หนึ่งนะ หนังสือกับแบบ แบบฝึกหัดเราซื้อเอง ดินส่งดินสอปากกงปากกา สมุดซื้อเองเบิดทุกอย่าง เออ เนาะค่ะ บ่มีฟรี จ่ายเงินเรียนเองบ่มีฟรี เราต้องซื้อเองเบิดซุอย่างเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ เล่มหนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณสิบห้าบท คอร์สละห้าบท คอร์สละห้าบทก็คือเล่มนั้นน่ะเราต้องจ่ายสามคอร์ส เล่มนั้นเราต้องจ่ายสามคอร์สนะคะ ภายในเล่มหนึ่งเราต้องจ่ายสามคอร์ส คอร์สละตีไปหกพันเลย ตีไปหกพันโครนเลย ก็คือเล่มหนึ่งเราต้องจ่ายประมาณหมื่นห้า หมื่นห้าโครน เอ้ย หมื่นห้า หมื่นห้าพันโครน ประมาณนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้ เล่มหนึ่งนะ เล่มเดียวนะ นั่นล่ะ ทีนี้นางก็พอมีพื้นฐาน แต่ว่ามันเป็นภาษานอร์เวย์แบบ แบบเก่า ภาษานอร์เวย์จะมีสองแบบเนาะ มีแบบใหม่กับแบบ แบบเก่าก็คือ Bokmål Bokmål ก็คือแบบเก่า Nynorsk ก็คือแบบใหม่เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ ตอนที่นางเรียนครั้งแรกอีนางเรียน เอ่อ แบบเก่า Bokmål แล้วพอที่นี่ อ่า พอกลับไปไทย เรียน อีนางเรียนได้ประมาณสองคอร์ส อีนาง อ่า เปลี่ยนมือจับโทรศัพท์ เมื่อยมือ <laughs> อีนางเรียนอยู่ประมาณสองคอร์ส จ่ายไปหมื่นกว่าเนาะค่ะเนาะ ก็ได้พอขั้นพื้นฐาน ได้พอแบบว่า อ่า อ่า จำตัวอักษรได้ จำตัวเลขได้ แล้วก็ได้เรียนเวลาของนอร์เวย์หน่อยหนึ่ง เวลาของนอร์เวย์เนี่ยมันงง ใคร ไผ ไผที่เรียนครั้งแรกเวลาน่ะ เวลานาฬิกาน่ะ ของประเทศนอร์เวย์เนี่ยงงมาก เรียนครั้งแรกงงมาก คือแบบ โอ้โห เรียนจะปวดหัวงงมากเด้พี่น้อง เออ อิหยังมันมีกลับไปกลับมา เดี๋ยวโพ เดี๋ยวโอเวอร์ เดี๋ยวโพ เดี๋ยวโอเวอร์ พี่น้อง เออ อีนางท่องจำจะตั้งบักโดนมันก็จะจำได้เด้ ท่องจำ กลับมาบ้านก็ท่องจำเป็นปี อีหลีเด้บ่ได้เว้าเล่นเด้ ท่องจำเด้ โอ้ย นั่นล่ะ พอได้ พอ พอ พอแบบสะกดได้ พอรู้ พอรู้ พออีนางรู้หลักการการสะกดอิหยังก็พอ ก็พอได้อยู่ในช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กลับไปไทยปีหนึ่ง บัดทีนี้ปีหนึ่งก็อ่านหนังสืออยู่เดะ แต่ก็บ่ได้อ่านซุมื้อนะพี่น้อง มันก็มีลืมแหน่ มีนั่นมีนี่แหน่ แล้วพอกลับมา กลับมานอร์เวย์ด้วยวีซ่าคู่หมั้น หกเดือน วีซ่าคู่หมั้นเนาะค่ะเนาะ หกเดือน พอกลับมาถึงนอร์เวย์ปุ๊บ เราก็ไป รายงานตัวอิหยังกับตำรวจช่วงนั้นอยู่ในช่วงโควิดด้วยพี่น้องปกติแล้วคันมาในวีซ่าคู่หมั้นน่ะ พอถึงมาถึงนอร์เวย์ปุ๊บภายในเจ็ดเดือนจะต้องรายงานกับตำรวจแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเขาให้กักตัวก่อนกักตัวก่อนประมาณจักมื้อวะจำบ่ได้ว่ะประมาณเจ็ดมื้อมั้งอาทิตย์หนึ่งกักตัวอาทิตย์หนึ่งพอกักตัวครบอาทิตย์หนึ่งปุ๊บก็เซิร์ชรายงานกับตำรวจเพื่อที่จะเฮ็ดบัตรต่างด้าว พอเฮ็ดบัตรต่างด้าวแล้วก็บ่แม่นว่าเราจะได้เรียนภาษาเลยเดะบ่ได้ยังบ่ยังบ่มีสิทธิ์เรียนภาษานอร์เวย์ฟรีนะเราต้องทำการแต่งงานแต่งงานแต่งงานกับคนนอร์เวย์อยู่นี่ก่อนอีนางจะต้องแต่งงานแล้วก็จดทะเบียน จดทะเบียนก่อน พออีนางแต่งงานจดทะเบียนเสร็จปุ๊บ นั่นล่ะอีนางมีสิทธิ์ได้เรียนฟรีแต่ว่าเรียน โต โตของอีนางเนี่ยเข้าไปเรียนในโรงเรียนสอนภาษาฟรีแต่ว่าคอมมูคอมมูหรือว่าเขตเทศบาลที่เขาดูแลเราที่อีนางอยู่ในเขตของเขาน่ะเขาเป็นคนจ่ายเงินเข้าให้กับเอ่อโรงเรียนที่อีนางไปเรียนภาษาบ่ได้ฟรีนะ คือมันฟรีสำหรับอีนางมันฟรีมันฟรีสำหรับสามีของอีนางแต่ว่ามันบ่ฟรีสำหรับ คอมมูหรือเขตเทศบาลเขาจ่ายเงินให้เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเรียน แต่พอมื้อใดที่เราหาหางานเฮ็ดได้แล้วแล้วพอเรามีงานเฮ็ดปุ๊บ จั่งซี้น่ะพี่น้องแต่ไอ้อีนางต้องบอกแบบนี้ว่า เรามีงานน่ะดี เรามีงานเฮ็ดดีเฮ็ดเฮ็ดงานไปนำเรียนไปนำแต่ว่าเราจะต้องแบ่งเวลาเรียนกับแบ่งเวลาเฮ็ดงานให้ดีเรียนพยายามอย่าขาดเรียนพยายามอย่าขาดแต่พอครูพอครูเห็นเราขาดเรียนบ่อยปุ๊บเขาจะรายงานเข้าไปในคอมมูเลยว่าคนนี้ขาดเรียนนู่นนี่นั่นบ่มาเรียนเขาก็จะให้ เผลอเผลอเขาให้เราออกจากโรงเรียนเลยด้วยซ้ำเขาบ่ให้เราเรียนต่อเพราะว่าเขาจ่ายแพงคอมมูอะจ่ายแพงจ่ายค่าเรียนแพงเนาะค่ะเนาะแล้วบัดทีนี้ในกรในกรณีของอีนางอีนางมีงานเฮ็ดอีนางอีนางมีงานเฮ็ดแล้วตอนนี้ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อ่าครูเห็นว่าอีนางน่ะมีความสามารถในการพูดภาพูดภาษานอร์เวย์แล้วก็เข้าใจในระดับหนึ่งครูก็เลยบอกว่าเออเธอลองสอบเบิ่งบ่เธอลองสอบเบิ่งแล้วในในกรณีของอีนางอีนางได้ถามครูแล้วเนาะค่ะเนาะว่าอั่นถ้าฉันสอบแล้ว เอ หนึ่ง เอ สอง ถ้าฉันผ่านแล้วฉันอยากจะเรียนต่อถึงระดับ บี หนึ่ง ฉันเรียนต่อได้บ่ครูบอกว่าเรียนต่อได้สอบสอบแค่เอาระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง ซื่อๆเพราะว่าเพราะว่าครูเองก็อยากจะรู้ว่าระดับความสามารถของอีนางน่ะมันอยู่ในระดับไหน เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอีนางบอกกับครูตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ่ออีนางจะเรียนถึง เอ หนึ่ง แล้วก็สอบได้ เอ หนึ่ง เนาะค่ะเนาะนี่ครูบอกว่าให้ให้ให้ลองสอบเบิ่งก่อน เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วพอบัดทีนี้พออีนางสอบ เอ หนึ่ง เอ สอง ปุ๊บ แล้วอีนางก็กลับไปเรียนต่อกลับไปเรียนต่อแล้วก็สอบใหม่ เอ สอง บี หนึ่ง ก็คือบ่ต้องเสียเงินบ่ต้องเสียเงินเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอีนางสอบแล้วในระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วอีนางบ่พอใจในเกรดที่ได้อีนางอยากจะสอบใหม่ในระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง อันเนี้ยอีนางต้องจ่ายเงินเอง เนาะค่ะเนาะอีนางต้องจ่ายเงินเองในระดับใน ในระดับเอ่อสอบสอบระดับเดิม มันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนแรกอีนางก็เข้าใจคือกันนั่นแหละว่าพอเราเรียนภาษานอร์เวย์เสร็จปุ๊บแล้วเราไปสอบพอเราสอบบ่ได้หรือว่าเอ่อเกรดบ่ดีบ่พอใจเราไปสอบใหม่ เราก็ต้องเสียเงิน แล้วก็อีนางก็เข้าใจว่าพอเราเรียนภาษานอร์เวย์ปุ๊บยังบ่ทันครบหกร้อยชั่วโมงแล้วเราไปสอบพอเราสอบได้เราก็จะบ่มีสิทธิ์ได้ได้เรียนอีก เนาะค่ะเนาะมัน มันเป็นอืมอีนางอันนี้อีนางก็บ่ค่อยชัวร์นะแต่ว่าอีนางก็สอบถามในกรณีของอีนางมาแล้วเนาะค่ะเนาะครูบอกว่าพออีนางสอบเสร็จปุ๊บอีนางก็สามารถที่จะกลับไปเรียนได้ในอีกระดับสูงขึ้นไปอีกแต่ว่าอีนางจะเรียนแค่ระดับ เอ หนึ่ง ก็พอพอแค่เฮ็ดพาสปอร์ตนอร์เวย์ผ่านฉลุยเนาะค่ะเนาะทุกมื้อนี้อีนางก็สามารถใช้ชีวิตประจำวัน อ่าในการทำงานหรือว่าในการอยู่กับพ่อใหญ่ก็คือใช้ภาษานอร์เวย์เว้ากัน แต่ก็บ่บ่บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่เอ่อประมาณละอยู่ในระดับหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ใช้ชีวิตประจำวันได้นั่นล่ะพี่น้อง เนาะค่ะแล้วก็อีนางจะเว้าเรื่องหยังวะลืม <laughs> อีนางจะเว้าถึงเรื่องอิหยังวะ อันสอบภาษานอร์เวย์มันสอบบ่ยากดอกพี่น้อง ลองเบิ่งมันก็ มันก็จะมี ครูก่อนสอบน่ะครูจะให้เราฝึกฝึกซ้อมอยู่แล้ว ก่อนสอบครูจะให้เราฝึกซ้อมอยู่แล้วถึงแม้ว่าการที่เรา ข้อที่เราฝึกซ้อมกับข้อสอบจริงมันจะบ่คือกันแต่ว่ามันก็คล้ายคล้ายกันมันคล้ายคล้ายกันในการฟังมันคล้ายคล้ายกันเดะพี่น้องฟังอะฟังบ่ยากในระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง นะฟังบ่ยากเลย มันยากตรงที่ว่าอ่าน ข้อสอบอ่านแล้วตอบคำถามเพราะว่า หัวข้อมันยาวแล้วอีนางเป็นคนอ่านช้าหัวข้อมันยาวแล้วแล้วบางคำอะอย่างที่อีนางเคยบอกไปว่าบางคำที่อีนางเรียนมากับข้อกับคำที่อยู่ในข้อสอบน่ะความหมายเดียวกันแต่ว่ามันเว้ากันคนละอย่างแล้วอีนางบ่คุ้นเคยกับคำคำนี้อย่างอย่างอย่างประมาณนี้น่ะพี่น้องเออต้องอ่านคือเขาจะให้แบบว่าให้เราอ่านแล้วให้เราเข้าใจในในสิ่งที่เราอ่านแต่ว่าอีนางบ่สามารถเข้าใจได้เพราะข้อเพราะคำอ่านมันยาวอีนางอ่านบ่ทันอีนางก็เลยกามั่ว <laughs> แล้วก็ข้อเขียนค่ะ ข้อเขียนเขาก็จะให้เราเขียนแค่ประมาณอ่า อยู่ที่ห้าสิบห้าห้าสิบคำถึงแปดสิบคำเขียนตอนนั้นตอนนั้นอีนางเขียนเกี่ยวกับเอ่อเขียนอ่า e-post ถึงถึงถึงเพื่อน e-post ถึงเพื่อนแล้วก็เขียนเขียนเขียนบอกเล่าในสิ่งที่เราเห็นรูปภาพเขาจะมีรูปภาพมาให้ว่าเราเห็นอิหยังแหน่ให้เราเขียนลงไปแล้วก็เขียนถึงอ่าแล้วก็ข้อที่สามก็คือ เขาจะเขาจะมีให้เราสองสองเลือกตัว choice ก็คือเขียนฤดูเขียนอากาศฤดูฤดูอากาศอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านเมืองเราอยู่ไทยแลนด์แล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวอยู่ไทยแลนด์เขาจะให้เราเลือกสองอันสองข้อแต่ว่าอีนางอีอีนางเลือกเขียนเอ่อสภาพอากาศอยู่อยู่ไทยเนาะค่ะเนาะก็อยู่ไทยมีหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าหนาวบ่หนาวหลายหน้าร้อนก็ร้อนตับแตกแค่นั้นล่ะอีนางก็เขียนจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ่มีหยัง เนาะค่ะ นี่ล่ะ สอบข้อแรก เออ สอบมื้อแรก
Ny lokaltog til Finse går fra spor to.
รถไฟจะมาแล้ว มื้อแรกที่สอบจะมีสอบ จะมีสอบแค่สอบฟัง สอบเขียน แล้วก็สอบอ่าน แล้วก็พอมื้อ
There is a change of track for the local train service to Finse at nine thirteen.
มื้ออีก อีกมื้อหนึ่ง อีกมื้อหนึ่งจะเป็น สอบพูด สอบพูดก็จะ มีอยู่ประมาณสี่ข้อ
This train will depart from track two.
สอบ พูดเนาะค่ะเนาะ จะมีอยู่สี่
We repeat,
ข้อ
the local train service to Finse will depart from track two.
ข้อละสองถึงสามนาที หรือแม้ว่าเราพูดได้แค่หนึ่งนาทีขึ้นไปนี่ก็โอเคแล้วพี่น้อง พูดโอเคแล้ว การตอน ตอนที่เราพูดเราใช้คำบ่ถูก บ่ถูกต้องก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าแค่ให้คนฟังเขาเข้าใจ เออ แค่ให้คนฟังเขาเข้าใจ แต่ว่าข้อสอบเขียนน่ะ เราต้องเขียนคำให้ถูก ข้อสอบเขียนนะ เรา เราต้องพยายามเขียนคำให้ถูก เขาให้เวลาเราโดนอยู่ค่ะ ข้อสอบเขียนให้เป็นชั่วโมงเลยพี่น้อง เออ ข้อสอบเขียนน่ะ เนาะค่ะเนาะ ลองสอบเบิ่ง แต่คันว่าผู้ใดที่คิดว่ายังบ่ทันมั่นใจก็เรียนให้ เรียนให้ เรียนให้ครบหกร้อยชั่วโมงก่อนเลยก็ได้พี่น้อง เนาะ <chuckles> แต่ในกรณีของอีนางเนี่ย อีนางมีงานเฮ็ดแล้ว แล้วอีกอย่างครูก็ คืออีนางไปถามครูเองแหละว่าการที่ฉันมีงานเฮ็ดกับฉันเฮ็ดเรียนอยู่เนี่ยมันจะมีปัญหาอิหยังบ่ ครูเองก็ย้านอีนางจะมี มีปัญหาน่ะนะ อิหยังประมาณนี้ล่ะมั้ง ครูก็เลยบอกว่าถ้างั้นเธอลองสอบเบิ่งก่อนบ่ ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาฉุกเฉินอิหยังขึ้นมา จะได้บ่เป็นปัญหาอิหยังมากมาย เพราะว่าเธอสอบแล้ว อิหยังประมาณนี้น่ะพี่น้อง เออ รอรถไฟ เดี๋ยวรถไฟก็มาแล้วค่ะ เดินทางไปเฮ็ดงานกัน <coughs> บ่มีผู้ใดดอกพี่น้อง มีแต่อีนางคนเดียวนี่แหละก็มีคนสองคนมายืนรอรถไฟ ช่วงเวลานี้ก็บ่ค่อยมีผู้ใดเดินทางดอก อือ แต่ว่ามีคนเดินทางจากบา อ่า บาราเกนกันเยอะไปออสโล เอ๊ย บ่แม่นไปออสโล ไปออสโล ไปโวส เฮ้ย สู้สู้พี่น้อง มื้อนี้จะได้จักห้องก็บ่รู้ค่ะ เดี๋ยวไป ตอนนี้ยังบ่รู้ดอกว่ามื้อนี้สิได้เฮ็ดงานจักห้อง แล้วได้เฮ็ดชั้นไหน ไปถึงที่ทำงานแล้วก็ไปรับ เอ่อ สลิป สลิปเบอร์ห้องนั่นล่ะ จั่งสิรู้เนาะค่ะว่าได้จักห้องแล้วก็ได้ชั้นใดเนาะค่ะเนาะ <chuckles> ค่ะ คลิปนี้อีนางก็มาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังพี่น้องช่วงนี้อีนางบ่ค่อยมีเวลาแล้วก็บ่ค่อยได้ นั่นแหละพี่น้องบ่มีเวลา <chuckles> เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย